And now, we have 3 women fighting of lightweight Muay Thai.
ไลท์เวทมวยไทยครับ170 ปอนด์
Fight out of the blue, training, White Shark Combat Training. With a 5 record, 11 wins and 4 losses, a 73%
ชนะ 11ยังไม่เคยแพ้ใครด้วย
Representing China,
ไชน่าครับและจีน
Liu Chuan.
หลิวชวน
And introducing the opponent, fight out of the red, training, T. Muay Thai, with a 5 record, 20 wins and 0 losses.
โอ้ชนะ 20 แพ้ 0 นะครับ
Zealand,
ร็อกเตอร์ครับ ไททัส ร็อกเตอร์ ครับยกแรก ครับเตะล่างก่อนครับ นี่โอ้โห หลิวเตะสูงครับ โอ้ยหมัดขวาอันตรายครับ เอายับซ้ายครับไททัส โอ้ไททัสเตะล่างครับ ถีบไปครับไททัส โอ้ยแล้วก็เตะสูงครับ โอ้ยเตะหลบได้ครับแม่ โอ้ยหมัดขวาเข้าครับไททัสต่อยขวาเข้า อาหลิวครับอาหลิวยังไม่มีอาการ หมัดช้าแล้วกันครับอาหลิว โอ้โหช้าโอ้ยแบ็คคิกครับไททัส ร็อกเตอร์เตะซ้าย โอ้ซ้ายขวาแม่มีสวนครับตีหมัดขวา อาหลิวเดินเข้ามาจ้วงครับแม่ในวงในครับแม่สีศอกด้วยครับอาหลิว บิดมาบิดบิดบิดแทงลงไป เอาแล้วครับแม่คู่นี้ สายบูทั้งคู่ครับ หลิวนี่หนักครับแต่ช้าหลิวฉวน แค่ดูการออกหมัดยังไม่ค่อยคล่องนะการออกหมัด นี่ครับต่อยทิ้งทั้งหลายแต่ช้า นี่มีเข่าด้วยครับโอ้หลิว มีซ้ายครับศอกครับโอ้ย ศอกก็ไม่โดนอัปเปอร์คัตต่อยท้องอาหลิวเริ่มโดนต่อยหลุดต้วนอาโดนมาขวามาซ้าย ไททัสครับโอ้หมัดคมกว่าครับที่พอไหมไม่ได้โอ้หมัดเวียงขวา หนักทั้งคู่เอาโดดขวา ตีเข่าเอามีคีบคอตีครับแม่มวยจีนคีบคอ โอ้ยต่อยท้องครับแม่ มีอาการเหมือนกันนะโดนตัดลำตัวครับอาหลิวหลิวฉวนโอ้เตะสูงโอ้ยมาขวามาซ้ายโอ้ยโดนครับจะลงไหมไม่ลงครับรีบขวาคอไว้โอ้ย อาหลิวโดนหมัดโอ้ยเอ็นไปเอ็นมาพิงเชือกไว้ นะครับโอ้ยพ็อกเตอร์ไปว่าประคัดขี้คอแทงเข่าต่อยซ้ายเอาไม่ลงครับโอ้โห โอ้คีบคอเอาผลักออกไปเอาครับไม่พ็อกเตอร์ก็ไม่เอาในเหมือนกัน คู่นี้เดือดเลยครับเตะขวาไปพ็อกเตอร์ โอ้ยมีบวกขวาครับหลิวหลิวฉวน โอ้ยท้องครับแม่ตาลำตัว ไอ้ทัดเตะลำตัว หมดขอพักยกก่อน เอาเวียงครับแม่ไม่ถึง ตีไป หมดยกครับ ถือว่าแลกกันสนุกเลย ครับยกสอง ติทัศน์เตะล่างครับติทัศน์พ็อกเตอร์เอายับซ้ายยับซ้ายโอ้โหหน้าหงายเลยครับยับ แต่ อาหลิวยังไม่ลงเอาย่อครับโอ้ย โอ้ยเอาอาหลิวสู้อาหลิวโดน ไม่คีบคอแม่โอ้ยเตะซ้ายโอ้โหเตะขวาแล้วซ้ายครับแม่เหวี่ยงมั่วเลยครับแม่ไททัศน์ดึงหลบได้ ต่อยลมไปครับอาหลิว ไททัศน์ พักอยู่ตรงนี้เอา ทีบ ลำตัวจะจิ้มท้องไว้โอ้ยมีค้างก็ต่อยลำตัวครับจุกนะเนี่ยจุกนะเนี่ย โอ้ย รีบคว้าไปก่อนครับตี ตอกไปตีเข่าเอาหลิว โอ้ย ยับซ้ายแล้วต่อยขวาครับแม่ โอ้ยยับซ้ายเข้าหน้าอีกแล้วครับ ตาจะปิดแล้วครับอาหลิวยับซ้ายเขาอีก แต่มุดครับแม่ ตัด โอ้โหจับขาเตะขวา เอาลำตัวครับ ตีตัดเอาลำตัวจุกนะครับออกอาการจุกเข่าซ้ายโอ้มีสวน โอ้โหตีตัดมาอ้าวลงครับ บทจะลงก็ลงเฉยเลยครับ โอ้โดนลำตัว น่าจะไม่เอาแล้วนะครับ เอาลุกไหม เอาพยักหน้าครับแม่ใจสู้อีกครับอาหลิว หลิวฉวนโดนลำตัวอีกไหม ถีบยันไว้ โอ้ยเวียงหมัดขวาต้องทุ่มสุดตัวแล้ว โอ้ยมีสวนเหมือนกันครับมีหมัดขวาสวน ไททัสบอกไม่เป็นไรครับผายมือ โอ้เตะสูงเฉียวหน้าไปครับ ไททัสเอาจิ้มซ้ายโอ้นี่หลิวก็เวียงเผื่อได้หมัดพระเจ้า ถีบลำตัวไปครับ หลิวว่าแม่จะเวียงเข้ามา โอ้ลำตัว ถีบแล้วถีบแล้วตีเอาเข่าเขาก็จับหรือเปล่า บิดเข้ามาเข้ามุมตีเข่า เอาศอกซ้ายศอกขวาศอกมา หลิวว่าสู้นะมีสวนโอ้ย เอาศอกกลับ ไททัสนี่อาวุธครบเครื่องเลย เดินเข้ามา ซ้ายขวาโอ้โห รัดคอไว้ จับไว้ตีโอ้ย จับเชือกนะครับแม่หลิว เอาโดนฝาซ้ายตีเข่า ตีไปเอาศอกกลับโอ้แม่หมดยกสองครับแม่หลิวทนจริงๆ ครับยกสุดท้ายครับยกที่สาม ไททัสเขี่ยล่างไว้ก่อนทีนึง โอ้ยจิ้มซ้ายครับ โอ้ยไททัสหมัดซ้าย เตะซ้าย โอ้ยหมัดซ้ายครับแม่ ยืนการ์ดขวาแต่หมัดซ้ายดีมากครับ จับขาไว้จับขาไว้เตะโอ้โห โอ้ยหมัดขวา ไม่เข้าครับถีบล้อไป ถีบคืนครับแม่ดึงหลบมาครับไททัส พร็อกเตอร์ ซ้าย ศอกก็ไม่ถึงโยนเข่าต่อยลำตัว รัดคอแล้วแทงเข่าแทงเข่า ลำตัวบนลงครับโอ้โห น่าจะไม่เอาแล้วนะครับดู คุดคู้แบบนี้8 8เอาครับ เอาครับแม่ โอ้จีนเขาทนจริงๆ โอ้ยมีสวนเหมือนกัน หน้าเละแล้วครับแม่กาดจะไม่อยู่แล้วจิ้มซ้ายจิ้มซ้ายแย่เข่าเอาไปซ้ายขวาไม่ลงสุดลงไปเรียบร้อยครับ4 นับ 4 นับครับจบครับ โคตรโหดครับ ไททัส พร็อกเตอร์ครับจำชื่อไว้ แต่ก็ต้องชมอาหลิวนะครับ อาหลิวฉวนก็ทนจริงๆครับ โดนนับไปก็ยังลุกขึ้นมาได้ทุกครั้ง ครั้งสุดท้ายโดนนับ4ไปก็ไม่ไหวครับ เป็นเทคนิคน็อกเอาท์
Ladies and gentlemen, after 1 minute and 23 seconds in the third round, your referees have stopped this contest.
1 นาที 3 วินาทีครับ
Your winner, by way of knockout,
น็อกเอาท์ไททัส
Titus
พร็อกเตอร์ ชกแบบนี้ครับ ไม่ได้โบนัสเหรออ๋อได้ครับแหม เดือดขนาดนี้ยังไงก็ต้องได้
Titus Proctor, great job out there, man.
เป็นทำงานได้ดีมาก เปิดตัวใน ONE Friday Fights ONE ลุมพินี เป็นน็อกเอาท์ครับ รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยอดเยี่ยมรู้สึกดีมากสวัสดีครับประเทศไทย นานแล้วครับที่ไม่ได้กลับมาที่นี่ รู้สึกยิ่งใหญ่รู้สึกสุดยอดสุดยอดมากเริ่มรักเหตุการณ์รัก
Yeah, great job, man.
ในวันนี้มาก
Now, your opponent, Liu Chuan, was very tough. He took some big shots and got back up.
คู่ต่อสู้ก็เป็นคู่ต่อสู้ที่
Were you surprised at how tough he was?
แข็ง มากครับ แต่ว่าก็น็อกได้น็อกเข้าไปได้
Of course, he's tough, he's really tough, so big props to him.
ชมคู่ต่อสู้ว่าเป็นคู่ต่อสู้
Thank you for the fight, and I appreciate the fight, and yeah, he's a great fighter, and thank you for the fight.
ที่แข็งมากไม่ยอม แพ้
Yeah, well, what a night for you, man. You get the win, you get the knockout,
ชนะ น็อกเอาท์
and guess what? You also got yourself that bonus
แล้วก็ได้โบนัสครับ
350,000 baht from Mr. Chatri Sityodtong.
Yes, sir. Thank you, Chatri. Thank you, One. Thank you, everybody involved.
ขอบคุณชาตรี ขอบคุณวันขอบคุณทุกๆคนที่
I'm so grateful to be here.
สนับสนุนผมครับขอบคุณมากๆ
Thank you so much. I'm really grateful to get this opportunity to fight on the world's biggest promotion and showcase my skills on the world stage. So I'm forever grateful. Thank you, Chatri. Thank you, One.
Ladies and gentlemen, your winner, Titus Proctor!
ไททัส พร็อกเตอร์ครับ170 ปอนด์ครับรุ่นเดียวกับสินสมุทรรุ่งราวี นักมวยไทยครับลองดูครับต่อไปจะได้เจอกันไหม